สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะผมในส่วนของตัวแก้วน้ำนะครับจากทาง Dairy Queen นะครับผมนี่ ก็ผมได้จัดมานะผมเป็นแก้วน้ำนะครับช่วงนี้ใครได้ไปเดินที่ห้างสรรพสินค้านะครับถ้าได้ไปเดินผ่านๆในส่วนของตัวไอศกรีม Dairy Queen นะครับมันจะมีเป็นสินค้ามาใหม่นะครับจะเป็นแก้ว Dairy Queen นะครับก็มีให้สะสมทั้งหมด3แบบนะครับผมจะมีทั้งหมด3สีนะครับผมก็ผมจัดมาทั้งหมดนี่ครับเป็นสีแดงแบบนี้ผม นี่ ก็มาแกะกันเลยครับผมว่าตัวแก้วผม เป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม ได้มาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ ก็ตัวแก้วน้ำนะครับผม หลอดมีมาให้หรือเปล่า ก็ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นฝาแก้วนะครับแล้วก็เป็นสายนะครับผมที่สามารถที่จะห้อยได้นะครับเนี่ยแบบนี้ แล้วก็ นี่ผมวิธีการปิดฝาก็หมุนนะครับผมแล้วก็จะมีช่องใส่หลอดนะผมทำการดูดน้ำนะครับตัวของแก้วเนี่ยก็ ไม่ได้หนานะครับผมแต่ก็ มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับผม นี่เลยเสียงแบบนี้เลยแล้วก็ ทั้งหมดนะผมมีให้สะสมทั้งหมด3สีนะผมเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปเป็นคลิปให้ดูนะผมก็มีสีอะไรบ้างไปดูกันนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราซื้อนะผมในเซ็ตเนี่ยราคา39 บาทใช่ไหมครับจะได้ในส่วนของตัว เป็นสติกเกอร์นะผมนี่ครับเป็นสติกเกอร์ Dairy Queen ให้มาแบบนี้ครับผมนี่ในเซ็ตนี่ผมถ้าเราซื้อมานะผมมันไม่ได้น้ำนะครับมันจะได้ เพียงแค่แก้วน้ำกับตัวสติกเกอร์นะผม นี่ครับ แบบนี้เลยลวดลายที่ให้มาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวสติกเกอร์เนี่ย มีลวดลายแบบ เดียวหรือเปล่านะผมก็ไปสอบถามทาง Dairy Queen ได้นะครับแต่ว่าตัวแก้วน้ำเนี่ยมี3สีนะผมตัวแก้วน้ำไม่ได้มีลายมาให้นะผม ลายนะผมในแก้วน้ำนะครับถ้าอยากให้มีนะครับมันต้องนำสติกเกอร์นะผมที่ได้มาแบบนี้ นำไปติดตกแต่ง ตามแก้วน้ำนะผมแล้วก็แก้วน้ำใบเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นแก้วน้ำที่แบบ limited เพราะว่า จะมีเพียงแค่เราเท่านั้นเพราะว่าตัวสติกเกอร์นะแน่นอนผมไม่น่าจะติดเหมือนกันแน่นอนก็สามารถนำสติกเกอร์นะผมไปติด ได้นะครับผม เหมือนจะ ไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์เนี่ยเป็นแบบกันน้ำหรือเปล่านะครับแต่ผิวสัมผัสเนี่ย มันมีความมันนะครับผม ไม่แน่นะผมอาจจะกันน้ำนะครับ เนี่ยตัวสติ๊กเกอร์มีความมันนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็ ไป ติดไปแปะกันได้นะครับ ชอบตัวไหนลายไหนก็ประมาณนี้ผมก็ไปหาซื้อกันได้ที่ทาง Dairy Queen นะครับผมทุกสาขามีจำหน่ายแน่นอนผมราคา39 บาทแต่ว่า39 บาทเนี่ย เราต้องทำการซื้อสินค้านะครับที่ราคา69 บาทขึ้นไปสามารถแลกซื้อตัวของแก้วน้ำนี่ครับมีสายคล้องคลอสายหิ้วแบบนี้ผมในราคา39 บาทนะครับ ต้องซื้อเท่านั้นนะครับผมก็ไปหาซื้อกันนะครับที่ทาง Dairy Queen นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมี เพียงเท่านี้นะครับมาแจ้งข่าวสารนะครับว่ามีสินค้าใหม่ออกมานะผมก็ไปหาซื้อกันได้นะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ใครได้สีไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าไปนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ